เห็ดผึ้งข้าวใหญ่ครับผม ป๊าด ดอกใหญ่ๆเลย โอ้ย กรอบหวานหอมครับนี่ เห็ดผึ้งข้าว ช่วงนี้เห็ดหายากครับพี่น้อง โอ้ย ขาเพิ่นเปื้อนนิด พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ขาใหญ่ๆเลย โอ้ย พี่น้องครับ จุ่มนี่ โอ้ย พี่น้องครับ ขาเหี่ยนๆ ดอกหอมๆครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าล่ะครับ บ่าวทิวสิพามาเฮ็ดคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิพาไปหาเลาะเบิ่งเห็ดผึ้งข้าวครับพี่น้อง ป่ากับพิกัดนี่แหละครับ หมายเก่าหมายเดิมเฮาครับ ป่าบ้านบก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ดินก็แห้งๆครับพี่น้อง มาเลาะเบิ่งครับมื้อนี้ว่าสิได้อีกบ่เนาะ เมื่อวานนี้ก็ได้อยู่ครับ ไปครับผม ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ ครับพี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน เห็ดผึ้งข้าวฮ่มกอครับผม นี่สองดอกงามๆเลย เล็มเบิ่งครับ มื้อนี้สิได้ปานใดเนาะ เมื่อวานนี้ก็เป็นดอกแห้งๆเนาะ มื้อนี้ก็แห้งคือเก่าครับผม ฝนบ่ทันตกเลย โอ้ ขาครับพี่น้องเบิ่ง เพิ่นอยากออกหลายดอกบ่จักเนาะ แต่ว่าดินมันแห้งมันเลยออกบ่ได้ เลยเป็นดอกเดียวครับผมนี่ ผึ้งข้าวคือกันครับผม แต่ว่าเป็นฮ่มบากครับนี่ โอ้ เห็นบ่ครับ เป็นหัวๆอยู่นี่ครับ ใหญ่เร็วครับผมนี่ บานแล้วดอก โอ้ย ขาครับพี่น้อง ขายาวๆเลยครับ เพิ่นตั้งบ่ได้ เพิ่นนอนเอาครับผม นอนออกมาจังซี่เลยเนาะ ใบตองก็หนาแน่นะ จุ่มงามๆครับผม สองจุ่มครับผม นี่งามๆเลยครับ เห็ดองค์นกครับ นี่ครับพี่น้อง อีกสองดอก เห็ดองค์นกครับ ดอกสีม่วงๆแนวนี้ครับผม นี่ไงพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับผม ป๊าด ดอกใหญ่ๆเลยนะครับ มาเก็บ โอ้ย อื้อหือ นี่ครับพี่น้อง เกิดมาสามดอก เน่าไปหน่วยหนึ่งเนาะ เน่าไปดอกหนึ่งครับผม โอ้ย กรอบหวานหอมครับนี่ เห็ดผึ้งเขาครับ ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เห็ดผึ้งเขาใหญ่ โอ้ย เห็ดผึ้งหวายครับ ดอกงามๆครับพี่น้องครับ ขาอยู่เลิกครับ โอ้ย อีกสองครับ บานสวยครับผม อุ้ย ขาใหญ่ ป๊าด ขา อุ้ย พี่น้องครับ เจออีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ย พี่ เห็นแต่ขาครับผมพี่ ช่วงนี้เห็ดหายากครับพี่น้อง โอ้ย ขาเพิ่นเปื้อนนิดหน่อยแล้วครับนี่ ปาดถิ่มเบิดเสียดายครับผม อื้อหือ ครับพี่น้อง จุ่มนี่ โอ้ เลาะหาอยู่โดนเติบครับผม เริ่มพ้อแล้วครับ หม่องเพิ่นออกเนาะ บ่าวทิวก็ว่าอยู่ ปกติเห็ดอันนี้คันมันออก มันจะออกหมู่ใหญ่ครับผม หาย่างวนอยู่ครับ นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย เสียดายแฮง ดอกนี้ล้มแล้ว ปกไว้ ปกไว้หม่องนี้นะ ครับพี่น้อง มันขึ้นใบตองบ่ได้ครับผม คอหักคอแหงนอยู่เนาะ ขาใหญ่แฮงครับนี่ นี่ โอ้ย ปกไว้ก่อน เดี๋ยวดินมันสิแห้งครับ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ขาใหญ่ๆเลย โอ้ย นี่ พอได้เล็มอยู่ครับผม นี่ครับพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งครับผม งามๆเลยนี่ เสื้อเห็ดครับนี่ เอาละครับพี่น้อง โอ้ย เห็ดผึ้งข้าว โอ้ย หมานๆครับผม มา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  นำเลยครับ ไม่พูดเยอะ เป็นสันเลยครับนี่ ป๊าด ขาบ่ใหญ่แต่ว่าออกหลายครับผม ถ้าออกเป็นจุ่มแนวนี่ส่วนมากสิดอกบ่ใหญ่ครับ แกงแซ่บแกงหวานครับผม หอมพร้อม ขึ้นชื่อว่าเห็ดเผิ้งข้าวแซ่บทุกแบบครับ ป๊าด พี่น้องขา โอ้ย ขา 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 หมานแล้วครับผม ขาหน่อยๆ ออกเป็นจุ่มเลยครับพี่น้อง แดงครามครับ แดงครามสีส้มนี่ กำลังออก โอ้ย เห็ดไข่ครับผม เห็ดไข่หอมๆครับนี่ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ขาแข็งแฮงครับ นี่ปาดบ่เข้าเลย มันเป็นเห็ดดอกแห้งๆครับผม ออกเป็นบางฮ่ม นี่ครับ บานแล้วก็มี ป๊าด ขา โอ้ย งามงามพี่น้องครับ พุ้น ครับพี่น้อง หมานต่อเนื่อง หมานรัวๆครับตอนนี้ พี่น้องครับ เงานี่ ป๊าด ของแท้ เห็ดบักอึครับผม เห็ดมันปูใหญ่ครับ ปีนป่องหองเลยครับพี่น้อง ดอกเหียนๆครับผม งามแฮง อุ้ย พี่น้องครับ ขาเหียนๆ ดอกหอมๆครับ พี่น้องครับ เรียงแถวกันเลยครับนี่ โอ้ย งามแฮง มีดปาดบ่เข้าเลย เห็ดเพิ่นแข็งครับผม แข็งกรอบดีครับขนาด พี่น้องครับ พ้ออีกแล้ว เบิ่งเด้อ เปิดให้เบิ่งเด้อครับผม
ห่างกันเนาะ
โอ้ย เห็ดผึ้งข้าวครับ เก็บเลยเนาะ ป๊าด ขา อุ้ย สะออนแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ อลังการความหมาน ป๊าด พี่น้อง
ย้ายไปเลยเนาะ
ย้ายไปเลยครับผม
เอ้า
มา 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 นำโลดแล้ว สวยแล้ว โอ้ย จังๆครับพี่น้อง ผู้ใดมาบ่ได้เห็ดอย่าว่าบ่าวทิวตั๋วเด้อครับนี่ บ่าวทิวก็มาบนบกนี่คือกันนะครับ มันเป็นไม้ลับครับพี่น้อง ไม้ลับ ครับพี่น้อง ดอกน้อยๆก็มีเด้อนี่ ป๊าด อุ้ย สุดยอด ปาดรัวๆครับพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องครับ จุ่มนี่ เฮ้ย มาแม่ จักดอกเลยนี่ ป๊าดครับผม อื้อหือ จุ่มเดียวครับ จักดอกครับผม นับเอาเด้อพี่น้อง ดินแห้งๆครับพี่น้อง แต่ว่าบันบกอยากออกคือกันครับผม อยากเกิดว่าซั่นซะ <laughs> ดอกนี้แห้งงาม ขาตรงดีขนาด แล้วทางอื่นเพิ่นออกจนว่าเก็บจนเมื่อยแล้วเนาะ บันบกเขาก็อยากเกิดคือกันครับ ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว จังๆเลยครับพี่น้อง เห็ดผึ้งข้าว ครับพี่น้อง เรียงแถวครับผม
คักแฮง คักแฮง
ว่ามันทหารพู้นแล้วนี่
พู้นเนาะ
แม่น
เอ้า
มานำมันโลดครับ ลีลาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวบ่ทันขายครับผม มีแต่ดอกงามๆครับมัน โอ้ย หลุดมือพี่น้องครับ พ้อเห็ดหลายมือสั่น เขาก็เริ่มหิวแล้วครับช่วงนี้ ลมปองแงงปองงองนี่ครับผม บ่หาแต่ปาดตีนก็ได้ เห็ดสะอาดแฮงครับ ดอกจุ่มๆเลย ดอกน้อยก็จ่งไว้ครับ โอ้ย แฮงเปิดแฮงพ้อครับพี่น้อง งามคักขนาด คนมาครับพี่น้อง เก็บก่อน ไม่รับไปหนึ่งคนมาครับผม โอ้ ปาดแล้วตีน นี่ นี่ครับพี่น้อง มันหมู่ครับผม ขามันเลยนี่ครับนี่ โอ้ย ขาเห็ดเผิ้งข้าว ถ้ามันบ่หมู่นี่ เว้ย บ่จักสิเว้าถึงครับผม ใหญ่แฮง มีใครให้หมานกว่านี้ไหมครับพี่น้อง นี่บอกเลยว่าสุดยอดที่สุดแล้ว ปีนี้ โอ้ย เบิ่งติล่ะ อุ้ย โอ้ พี่น้องมาเบิ่งพี่ ออกเป็นแถวเลยครับผม
หมู่เบิดนี่
ดอกหมู่ก็มีนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เก็บเอา มันขมครับผม เจอจังๆ อีกแล้วพี่น้อง ป๊าดโธ่ เขาก็หิวพอเขาบาน
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
ป๊าดโธ่ มือสั่นก็ขออภัยในเด้อพี่น้อง ขณะนี้เวลาประมาณบ่ายกว่าแล้วครับ แฮงมาพ้อเห็ดแฮงอันนี้บัดนี้ กระเป๋าก็บ่ได้เอามา นับเด้อครับพี่น้อง นับเด้อ นับเด้อ โอ้ย มาพ้อจุ่มนี่แฮงคักครับผม เอ้า ปาดรัวๆ เลยบาด เผลอๆ เหยียบเห็ดไปแล้วบ่จัก บ่มีฮอดช่องว่างครับผม ดงเห็ดผึ้งข้าวครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวเวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานนำกันครับ มันบกเฮาครับผม ก็อยากออกอยู่ครับผม ฝนบ่ตกก็ออกเบิ่งบาดนี่ อุ้ย เห็ดเผิ้งข้าวล้วนๆ เลยครับ หมานสองกะต่า มีแต่ดอกงามๆ ครับผม สิลงเมือไปขายตลาดนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็บ่ายกว่าแล้ว หิวข้าวหิวน้ำกันแล้วครับ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้จังไดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ